หนึ่งสองสามสี่อ่ะผมไปเลยนะโด้งครับ อ่ะเลย
ชัวร์ครับสองลง เออผ่านเลยครับ
โด้งครับตัวหนึ่ง อืม ห้าพันตี leader ครับ
อืม ขึ้นมือ
ผ่านเลยครับ
ชัวร์ครับ ห้าหลีครับ
เอ็ครับ ขึ้นมือ
อืม คิคุผ่านเลย
จนครับ หกโด้ง จ่ายห้าครับลงชิราโฮชิครับตัวสาม ทิ้งคาตาคุริครับทิ้ง นามิครับ แล้วผมผ่านเลย
เฮ้ย นี่คุณอ่อยให้ผมแล้วเนี่ย
<laughs> โอเอส
ผมไม่ใส่หรอก เอสน่ะ
อ้าว <laughs> จริงหรือเปล่า
ทิ้ง ใช้ได้ อ่ายังไงดีนะ อ่ะ ไม่ได้นี่หว่า เก็บไว้คิวเลยดีไหม ห้าลีดห้าลีด
อืม เช็คเลยครับ ขึ้นมือ
หกลีดเลย
อืมสองพัน
อ่ะจ่ายหก ลงมาสองตัวหนึ่ง สองผ่านเลย
หกเจ็ดศูนย์ครับ มือกี่ใบครับ
มือเหลือหกใบ
เหลือหกใบ จ่ายห้าเจดสึครับยิงชิราโฮชิเลย
ลงมาให้เขายิวเล่นนะ
เจ็ดพันตีคิคุครับ
อ่า ให้สองพันเลยครับ
อะไรครับ
จั่วครับ ได้เวลาดราก้อนแล้วแปดดงแล้ว อ่า ไหลเรามันก็จะเยอะไปอ่ะ อ๋อ โอเคโอเค ไปเยอะไปอ่ะ อะไรห้าพันลีกก่อน
ห้าพันลีดก่อน ที่อีกฝ่ายจะเป็นแปดโด้ง เช็คเลยครับ ขึ้นมือ
หลับสักหน่อยทีนะ มือเหลือกี่ใบนะครับ
มือเหลือสองสี่หกแปดเก้าใบครับ
เก้าใบ เก้าใบ อืม มาเลยคุณพ่อ สองโลก อืม หกพันก่อน
อันลีดเดอร์ ให้สองพันครับเบส
เจ็ดพันลิตร
เกลปะ
อืมใช่เคียวไปเลยเคียวสามพัน ของคุณไม่บอกผมก็ลืมนะ
เดี๋ยวนับเลย เทคลีดครับเติม ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็น อืม
ชิงเป็นเวท
อืมทิ้งคีคูครับ
อ่ะเก้าพันลิตร
เลยครับ ขึ้นมือ
โอเคเอาผ่านเลย
จนครับ ห้าพันตีชื่ออะไรวะอ่าลินเบิร์ก สีแดง
อืม ห้าพันให้หนึ่งพันเลย
หกพันครับตีลินเบิร์ก
ให้สองพันเลย มาคิโอไปตัวหนึ่งพอ
อืมอ่ะเหยียบลินเบิร์กครับอยู่หนึ่ง มาเลย
เป็นจั่ว มือเหลือกี่ใบครับ
มือเหลือสองสี่หกแปดเก้าใบครับ
เก้าใบเหรอ เก้าใบ ขอเก้าพัน leader ก่อนนะ
เช็คเลยครับ ขึ้นมือครับเทคลีเดอร์เติม ทิ้ง คาตาคุริครับ
อืม เก้าพัน leader
เหลือเจ็ด ศูนย์ครับทิ้ง คาตาคุริครับเป็นแปดพัน หนึ่งหมื่นครับ
มือเหลือกี่ใบนะ
มือเหลือหกใบครับ
หกใบเหรอ
ครับผม
อืม แปดพัน leader
รับครับ ขึ้นมือ
ได้สี่ ลงเตะ เก้าลีด
ตายครับตาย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 
โอ้โห
โอ้เหี้ยบอดในมือโอ้
มือ
โอ้โหเหี้ยมือขึ้นอย่างเงี้ย